ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นอะพี่ เหลือพี่เหลือที่รู้อยู่
พร้อมนะคะ โอเคท่านอธิการบดีคะวันนี้ค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างจุฬากับช่องเจ็ดค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะโครงการ
คือโครงการที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้บทบาทของมหาวิทยาลัย บทบาทของสื่อนะครับไม่ได้มีบทบาทเป็นเรื่องของการสื่อข้อความนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อความบันเทิง และบทบาทของมหาวิทยาลัยคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องของความรู้นะครับ ระดับปริญญา แต่วันนี้นะครับบทบาทของทั้งนะครับสององค์กรเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็นเรื่องของเอ่อมองว่าเป็นเรื่องของการพัฒนานะครับ คุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ บทบาทของสื่อวันนี้นะครับ ก็เลยมาร่วมผนึกกำลังนะครับ อย่างช่องเจ็ดนะครับ คือช่องอันดับหนึ่งของประเทศไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ บทบาทในวันนี้เป็นเรื่องของการนะครับสร้างสรรค์คุณภาพ เราอยากให้นะครับประชาชนคนไทยนะครับนะเกิดการเรียนรู้ไม่ใช่เป็นเรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ดังนั้นนะครับพื้นที่นะครับแห่งการเรียนรู้ในวันนี้ไม่จำกัดอยู่ที่ภายในมหาวิทยาลัย แต่พื้นที่การเรียนรู้อยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นเนี่ยนะครับการผนึกร่วมกันระหว่างช่องเจ็ดคือการสรรสร้างพื้นที่นะครับแห่งการเรียนรู้ในทุกที่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับในประเทศไทยหรือนอกประเทศก็ได้ เพราะเราจะเข้าถึงการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มทั้งออนไลน์และที่ไม่ใช่ออนไลน์เป็นเรื่องของ onsite โครงการนี้จึงเกิดขึ้นนะครับเพื่อสรรสร้างให้เป็นการเรียนรู้สำหรับเยาวชนและประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ และเราเชื่อว่านะครับในโครงการที่เราอยากจะให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning เนี่ยคงจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีผลิตนะครับคอนเทนต์ที่มีประโยชน์สำหรับประชาชนคนไทย เยาวชนคนไทย และทั้งหมดนะครับก็คือเกิดขึ้นได้จากการร่วมมือกันนะครับสององค์กรระหว่างนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวันนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ
เราคาดหวังกับผลลัพธ์ยังไงบ้างอะคะเพราะน่าจะเป็นการผนึกผนึกกำลังกันครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ในถือโอกาสนะครับผนึกกำลังครั้งแรกคือเอ่อเราเข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับเราเริ่มต้นปีใหม่การสำหรับการสรรสร้างสิ่งใหม่ๆนะครับการร่วมกันนะครับก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนคนไทยนะครับที่จะสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่นะครับช่องเจ็ดนะครับเข้าถึงประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับโดยอาศัยสื่อมีเดียต่างๆนะครับจุฬาลงกรณ์คือคอนเทนต์นะครับเรื่องของความรู้นะครับเรื่องของการเรียนรู้ที่เข้าถึงประชาชนได้ และเราเชื่อว่าวันนี้นะครับการสร้างมิติใหม่แห่งโครงการนะครับสื่อนะครับแล้วก็การศึกษาจะไปร่วมกัน วันนี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นเรื่องของสื่อ แต่เรามีพันธกิจร่วมกันนะครับนะที่จะสรรสร้างให้นะครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับเป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ความหมายของคำว่าช่องเจ็ดสีเพื่อคุณนะครับและจุฬาลงกรณ์นะครับที่เป็นเสาหลักของแผ่นดิน เราจะเป็นเสาหลักแห่งแผ่นดินเพื่อคุณคนไทยทั่วประเทศครับ
คุณพัฒนพงศ์คะเราจะแบบคือเราเป็นสื่อเนาะเป็นสื่อแบบที่ทางมหาลัยทางจุฬาลงกรณ์ให้ความ เขาเรียกอะไรเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีแผนในการที่จะสนับสนุนน้องๆนิสิตยังไงบ้างอะคะในการ เรื่องการเป็นสื่อ
คือในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับ แล้วก็ได้คุยกับทางท่านอาจารย์วิโรจน์นะครับ เราตั้งใจว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องพัฒนาและต้องไปให้ได้คือการนำเยาวชนนะครับและนิสิตและสังคมเนี่ยมาพัฒนาให้ได้นะครับ ในส่วนนี้เราเรามองอย่างนี้ครับมองว่าการที่จะทำงานโครงการใดโครงการหนึ่ง เราจะต้องมีสถาบันนะครับ หรือมีองค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งวันนี้ทางจุฬาลงกรณ์เนี่ยให้เกี่ยวเรื่องความรู้นะครับ เรื่องต่างๆ การพัฒนาสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นต้องทำดำเนินการผ่านสื่ออย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ต้องดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมดีๆ ที่ทุกคนจะต้องมีมีส่วนร่วมในเรื่องของการ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับตรงนี้สิ่งนี้เราจะทำไปด้วยกันกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็โครงการดีๆจะเกิดขึ้น และเรามองว่าสิ่งนี้ถ้าจะเกิดขึ้นแล้วสังคมต้องดี สังคมต้องยั่งยืนก็ไปให้ได้ด้วยกันนะครับ
อย่างไม้ค่ะไม้เป็นตัวแทนน้องๆศิลปินดาราช่องเจ็ดเรามองถึงโครงการนี้เรารู้สึกว่าแบบมันมีผลดียังไงบ้าง
ส่วนตัวนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าอย่างช่องเจ็ดเราเองเนี่ยเราก็มีรายการนะครับรายการที่ดังๆไม่ว่าจะเป็นรายการข่าวบันเทิง หรือว่ากีฬานะครับหรือซีรีส์ละครเราก็ทำกันอยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นพื้นที่ที่จะให้เด็กๆให้น้องๆนิสิตได้มีโอกาสมาเรียกว่ามาปล่อยของด้วย
อ่า
มามีประสบการณ์จริงๆบนพื้นที่จริงๆนะเพราะว่าเพราะว่าจุฬาก็เป็นมหาลัยอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ครับผม
มองว่าการได้เจอของจริงน่าจะทำให้น้องๆได้แบบพัฒนาศักยภาพได้แบบ ได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลุย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นกับโครงการนี้มากนะครับ ก็เหมือนเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับ ก็คือให้เด็กและเยาวชน ได้มาเรียนรู้การทำสื่อ แล้วก็เป็นการผลิตสื่อสร้างสรรค์ร่วมกันครับ ก็เป็นของขวัญให้กับชาวไทยนะครับ เหมือนที่อาจารย์บอกไปของขวัญปีใหม่ครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ